สวัสดีแขกเหรื่อที่มาร่วมงานมงคลในวันนี้นะคะ หลายคนถามว่าสรุปแล้วดิฉันจะแต่งตัวเป็นอะไรก็คือ มันเลือกไม่ได้เลยค่ะ คือทุกชุดทุกลุคคือมันแบบมันเพี้ยนมากเลยค่ะ ไม่เข้าใจว่าแบบ ลูกๆเราจะเพี้ยนอะไรได้มากขนาดนั้น แน่นอนว่าแบบเราทำไม่ได้ มันไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบมันต้องทำยังไงอะไรเลย จริงๆ คือ ไม่ชอบเป็นอย่างนั้น วันนี้ก็ขอมาเป็นในทีม แขกผู้ร่วมหรือว่าเป็นพิธีกรในงานมงคล รับชม MV คราวนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วก็ นานมากแล้วประมาณ 3-4 ปีได้แล้วเนาะที่แบบไม่ได้มีเพลงใหม่มา ร่วมกันคู่กันแบบนี้เนาะถึงแม้ว่าฉันจะเป็นพิธีกรแต่ว่าดิฉันก็ได้รับดอกไม้ในงาน แต่จะบอกวันเกิด ก็จริงๆแล้ว MV เนี้ยก็จะมีหลาย multiverse เนาะหลายคนก็คงพูดถึงหนังเรื่อง Everything Everywhere All at Once เนาะที่บิวกิ้นพีพีไปดูด้วยกันมา แล้วก็บิวกิ้นบอกว่าฟูสุดๆ นั่นเอง อันนั้นก็เป็น multiverse ที่ เป็นเกี่ยวกับครอบครัวที่ผ่านไปหลายๆ multiverse ทำให้เขาแบบเหมือนแบบ เข้าใจอะไรกันมากขึ้น แต่ว่าอย่างของบิวกิ้นพีพีก็เป็นตัวละครบิวกิ้นพีพีสองคนเลยเนาะที่ไม่ว่าจะแบบ ไปในยุคชาติไหน character ไหน multiverse ไหน ก็เนี่ยก็ยังเป็นบิวกิ้นพีพีที่เป็นกันอยู่เหมือนเดิมตลอดมาและตลอดไป ก็ยังตีกันแต่ก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย สรุปคือท่อนนั้นอันสุดท้ายที่ของ teaser ก็คืออะไรนะ ชอบชอบไหม I do ก็คืองง สรุปชอบกันหรอบิวกิ้นพีพีชอบกันหรอ เดี๋ยวมาฟังเนื้อเพลงเต็มๆเนาะถ้าฉันแบบไม่หวีดจนแบบสิ้นชีวิตไปก่อนนะเดาว่า MV จะเป็น feel ประมาณ Daily Magic อะค่ะ ที่แบบว่าก็อาจจะแบบเล่นเกมนู้นนี้นั้นแข่งกันไปเรื่อย แต่ก็ รักกันนะรักกันอยู่แล้วก็มันจะมีตัว finger trap เนาะที่แบบว่านิ้วติดกันไปทุก multiverse ก็คือจริงๆแล้วคือแฝดอินจันเอาละค่ะ แขกเหรื่อทุกท่านพร้อมรับชมแล้วใช่ไหมคะ 9 วิสุดท้ายแล้ว 8 7 6 5 แล้วขอเพิ่มก่อน โอ้ตื่นเต้น ไป เริ่มมาก็คือ ดื้อมาก ดังไปหน่อย
ร้ายร้ายยังไงก็ไม่ผิด
จริงเอานึกว่าต้องเริ่มนั้น
ฉันรู้เธอคงจะไม่ติดเธอชอบฉันแล้วก็ทนดีแค่ไหมเธอชอบฉันแล้วก็ทนดีแค่ไหมเธอ
กระตุกอ่ะ
ให้ไปทางซ้ายก็โอเค ให้ไปทางขวาก็โอเค คอยบริการไม่โลเลแค่ไหมเธอ ฉันนั้นเป็นคนไม่ชอบแพ้ใคร ไม่ยังไงฉันต้องเป็นคนชนะ ก็เธอไม่ยอมอ่อนฉันเลยต้องยอมก่อน แพ้เป็นแพ้โอเคฉันพร้อมเก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะนะนะ เธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลยนี่ฉันไม่ได้ขู่ฉันรักเธอก็รู้อยู่เธอถามว่าชอบเธอไหม I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุดถ้าเธอยอมฉันก่อนถ้าเธอ
ชอบกันแล้วเนาะ
แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ โอเค ตามใจตัวเองอีกนิดหน่อย ให้เธอตามใจก็บ่อยๆ ไม่หวานไม่คมแค่อร่อยแค่ไหมเธอ
อร่อย
งององอนงอนไม่สนุกหลังหลังเลยยอมไม่สะดุดตามตามเธอไปไม่เหลือจุดแค่ไหมเธอ ฉันนั้นเป็นคนไม่ชอบแพ้ใคร ไม่ว่ายังไงฉันต้องเป็นคนชนะ Like you ก็เธอไม่ยอมยอมฉันเลยต้องยอมฉัน แพ้เป็นแพ้โอเคฉันพร้อมเก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะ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 เธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลยนี่ฉันไม่ได้ขู่ ฉันรักเธอก็รู้อยู่ เธอถามว่าชอบเธอไหม I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุดถ้า
น่ารักชอบอันนี้
ฉันก่อนเธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ ถ้าเธอยอมฉันก่อนเธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะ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 เธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย นี่ฉันไม่ได้คุย ฉันรักเธอก็รู้อยู่ เธอถามว่าชอบเธอไหม I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุดนะนะนะฉันเธอจะเป็นคนยอม แค่เธอยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ ถ้าเธอยอมฉันก่อนเธอจะเป็นคน
อุ้ยเธอซาน่ารักมาก
ยอมฉันแล้วฉันน่ะค่อยยอมเธอ โอเค โอเค
ฉันเพิ่งมาเห็นมนุษย์ยุคหินตอนหลังที่นั่ง stand แล้ว น่ารักมากเลยอ่ะอ้อนด้วยนี่ โอเค ที่แรกมันมีรูปที่ปล่อยออกมาว่าแบบ มีนิ้วก้อยเป็น Official Poster เนาะเป็นนิ้วก้อยของน้องพี ก็ไม่ได้พลิกเกมนะ ก็ต่างคนต่างยอมแหละ มันก็ต้องมีบ้าง แต่ว่าแบบ มันก็อาจจะต้องแบบตาม character ก็ต้องเป็นแบบคนนึงอาจจะยอมบ่อยนิดนึง เราก็จะมีเรื่องที่ยอมที่แบบแตกต่างกันไปเนาะ ตาม รสชาติของทุกความสัมพันธ์ สรุปคือชอบกันแล้วเนาะ คือไม่อยากจะล้อถ้าทีแรกก่อนที่แบบทุกๆอย่างทั้งชื่อเพลงทั้งเนื้อเพลงจะออกอะ แล้วให้สัมภาษณ์ไว้ว่าแบบเหมือนเป็นเรื่องของบิวกิ้นพีพีเองไงที่แบบอาจจะเป็นมุมหนึ่งของชีวิต เอา ก็คือที่แรกอะในใจอะคิดไว้แล้วว่าน่าจะเป็นเพลงที่แบบมีจังหวะประมาณมีเดียมขึ้นไปเพราะคิดว่าไม่น่าจะเอาเพลงที่แบบเล่นแบบดราม่ามาก เพราะว่าแบบห่างหายจากเพลงคู่มาประมาณ 3-4 ปีแล้วเนาะก็ ถ้าเป็นล่าสุด จริงๆอ่ะก็น่าจะไม่ปล่อยมือซึ่งมันเป็นเพลงแบบemotional นิดนึงเนาะเราคิดว่ากลับมาปล่อยอีกทีแล้วแบบช่วงที่แบบจะมีคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ยค่ะเราคิดว่ามันจะต้องแบบมีจังหวะแล้วมีท่าเต้นแล้วก็มีจริงๆเลยเราแบบยิ่งดีใจที่แรกแอบแวบคิดไปแวบนึงว่าแบบ เพลงแนวอย่างนั้นอะแอบนึกถึงพี่ทีเจเพราะเรารู้สึกว่าทีเจจะเก่งกับแบบเพลงแนวอย่างนี้ค่อนข้างมากแล้วแบบเพลงเขาก็จะแบบ ไวรัลทุกเพลงอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมล่ะวิวอะทราบแล้วว่า พี่สองทำ MV แล้วก็ทีเจทำเพลงซึ่งเนื้อเพลงก็คือเข้าใจไม่ยากเลย มันแบบ based ตอนสุดท้ายต้องขึ้นนะว่า based on true story based on true our story อะไรแบบนี้เลยเราก็เพิ่งนึกขึ้นได้เนาะว่าแบบว่า คราวนี้ชุด พีพีคือแบบว่าคือที่แรกอะเห็นภาพแรกออกมาก่อนใช่ไหมคะที่เป็นน่าจะตอน pre-save มั้งหรือว่าน่าจะใช่นะที่แบบมันเห็นว่ามีหลายชุดมากๆตอนนั้นก็แบบคิดแล้วแบบ มาเอาตำนานไม่ได้มาเอากำไรอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าโหชุดหลายเซตมากแล้วก็เพิ่งมานึกได้ตอนเนี่ยแหละเมื่อวันก่อนที่แบบเอ๊ะ ชุดพีพีไม่มีชุดโป๊เลยนะคือด้วยความที่ชุดมาต้องคงคอนเซปต์คู่ไปกับบิวกินด้วยใช่ไหมล่ะคะเรียกว่าชุดที่แซ่บที่สุดคือชุดคาวบอยของพีพีเนาะของบิวกินก็คือใส่เป็นยีนขายาวไปเลยจ้าแต่พีพีอ่ะเป็นขาสั้นแล้วถึงเป็นไอเนี่ยสีน้ำตาลอ่ะเหมือนกันหมดคือจริงๆแล้วมันคือเว้าข้างบนอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะพอแบบพีพีใส่ขาสั้นมันก็จะแอบเห็นเนื้อนิดๆหน่อยๆตรงต้นขาอะไรอย่างนี้นั่นคือสิ่งที่เซ็กซี่ที่สุดแล้วโดนคุมกำเนิดมากเวอร์สายผลิตคลิปใน TikTok ก็ฝากเอาไปตัด กันด้วยนะคู่ ship คู่อื่นอะไรอย่างนี้ด้วยก็ดีหรือว่าใครมีแฟนใครมีแบบหวานใจใครมีคนเต้นด้วยอะนะก็เอาเลยค่ะส่วนคอนเทนต์ของวิวคอนเทนต์เต้นของวิวก็คือ ไม่ต้องคาดหวังค่ะ ชอบเล่นคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมไม่มีแฟนไม่มีใครทั้งสิ้นนี่ยังนั่งพูดอยู่คนเดียวเลย
โหยหาความรักความเมตตา
ฝากทุกคนไปทำคอนเทนต์กันด้วยนะเดี๋ยววิวก็ ขอไปหาตัวตายตัวแทนมาก่อนแล้วกันว่าจะ ได้อะไรมาเนาะจริงๆครอบครัวก็ใช้ได้นะเราก็ต้องแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบต้องแบบ ยอมกันบ้างง้องอนกันบ้างชอบท่าเต้นที่แบบอย่างที่แบบคือต้องอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วแบบมันจะเข้ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบชอบเธอเรียกว่าอันนี้คือเซตอะไรชาลีแชปปินเนาะ อันนี้เหมือนแบบเหมือน Good Old Day เลยเนาะเหมือนเห็นภาพ Good Old Day แบบติดหนวดอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบ จนแก่ก็จะยังเห็นเขาสองคนอยู่ด้วยกันเหมือนที่เขาก็วาดหวังไว้ว่า จะยังมีกันอยู่ว้าย ว้ายฉันจะได้อยู่เห็นถึงภาพนั้นหรือไม่ ถ้าเต้นง่ายๆไม่ยาก แต่ไม่มีคนเต้นด้วย คือแบบชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอมันแบบก็เพลงเดี่ยวไงใช่ไหมล่ะ คราวนี้พอเป็นเพลงคู่อ่ะ ชอบเธอที่สุด คือมันชี้อะไรไง คือมันชี้อะไรมันไม่ได้แบบ ยืนเต้นกันหน้ากระดานสองคนแบบว่าฉันจะชอบเธอที่สุดแบบชี้หน้ากล้องอะไรอย่างงี้ ไม่ มันชี้กันเลย ฮัลโหล โอ้ว้าว 8K นะ ยิ่งกว่า 4K ยิ่งกว่า 4 King นะ อันนี้ 8 King ฮะ อันนี้เหมือนยุคหินพีพีตกใจ อีต่างดาว อันนี้ทำไม่ได้อ่ะถ้าอย่างเงี้ยได้ไหมได้อยู่ปะไม่ได้อ่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้เลยอ่ะ เอาจริงปะถ้าเต้นที่ยากที่สุดอ่ะ คืออีกระดึบไหล่เนี่ยทำไงอ่ะ ตีกันหวานฉ่ำอ่ะเนาะ ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เป็นตีกันที่แบบขิงมากที่แบบน่าหมั่นไส้มากอะโอเคค่ะยังไงก็ฝากเพลงคู่เพลงใหม่ นี้ด้วยนะในรอบ 3-4 ปีเลยนะทุกคนอยากให้ไปวนดู MV วนฟังเพลงกันในทุกๆแพลตฟอร์ม แล้วก็ฝากไปขอเพลงตามที่ต่างๆ กันด้วยเนาะรวมไปถึงช่วงนี้ก็จะมีงานบิวกิ้นพีพีคู่กันเยอะหน่อยเพราะทั้งแบบคอนเสิร์ตเอยเพลงคู่เอยโปรเจกต์ Red เอยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คือฉันมีคลิปที่ต้อง react เยอะมากไงก็ฝากติดตามฝากดูฝากชมกันต่อไปเรื่อยๆด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวเพื่อไป react live ต่อแล้ว ฟินมาก โอเคค่ะ ก่อนจะจบคลิปกันไปเหมือนเดิมนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้วิวด้วยนะ บ๊ายบาย เก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
จริงต้องยอมฉันก่อนนะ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 เธอตีกันทุกวันก็ไม่ได้รัก